สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับจากสวน ลุงหมูป้าตุ้ย พันธุ์ไม้ครับ เราอยู่ที่ ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศนะครับกล้าพันธุ์ทุเรียนโอฉี นะครับหรือหนามดำที่รู้จักนะครับหรือ D200 นะครับ อันนี้เป็นชุดเซตหนึ่งที่เราเลี้ยง ไว้เพื่อ ทำรุ่นเข่งครับเพื่อ สักขายสักช่วงปีหน้าน่าจะกลางปีหน้าแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวไม่ก็ปลายปีนะครับรากเดินสมบูรณ์ต้นใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะเปิดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจปลูกนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์หนามดำครับ ก็เตรียมเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทาง ทีมผมเนี่ยเขาก็จะใส่ดินแกบนะครับทุกท่านจะเห็นว่า เราจะ แกะแล้วก็วางในเข่งเลยนะครับ แต่สังเกตว่าระบบรากเนี่ยเขาเคลียร์หมดแล้วนะครับแล้วก็ ดินที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นดินผสมแกบครับที่เราเขาแกบไว้แล้วนะครับก็ค่อนข้างจะกองใหญ่ๆเลยนะครับกองใหญ่ๆใหญ่ไปนู่นเลยนะครับดิน <laughs> ผสมแกบนะครับ อันนี้พันธุ์โอฉีดำๆนะครับ ให้ชมบรรยากาศการผลิตนิดนึงมีรากขดไหม ไม่มีนะครับให้ดูกันอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะลงเลยครับ ก็จะตั้งต้นอยู่กลางเข่งแล้วก็วางตำแหน่งให้ตรงนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะ ดูหน่อยเข่งนี้หน่อยยาย เอาให้ตรง เรื่องมา ไม่ถอนขึ้นมาถอนขึ้นมาถอนขึ้นมาเลย
ดินแตกแล้วบอส
แตกเหรอโอเคไม่เป็นไร ยายจะดูตำแหน่งหน่อย ดูต้นให้ตรงครับ ต้นให้ตรง ต้องปราณีตหน่อยไม้เข่งนะครับ ก็ล็อตก่อนหน้านี้เราก็ขายไปแล้วนะครับขายหมดแล้วนะฮะบนเหมานะครับ ตอนนี้ก็จะผลิตรุ่นใหม่แล้วนะครับรุ่นนี้ก็เพื่อนสมาชิกที่สนใจก็รอติดตามกันครับรอติดตามกันแต่ต้องติดตามนานหน่อยนะเพราะว่ากว่าจะขายได้ก็รอรากเต็มเข่งอะเนาะ นะครับรอรากเต็มเข่ง เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะเต็มเที่ยวนี้แล้วเขาก็จะคันขาวมาด้วยเปล่า
เปล่าเดี๋ยวใช้
โอเค ถอดให้ดูอย่างนี้ครับ นะดูรากสิ เด็ดหน่อย มีก็เด็ดช่วยนิดนึงเด็ดไปให้ได้ครับอย่างนี้ครับเด็ดเลย เดี๋ยวว่างเลยนะครับ จับให้ดีต้นให้ตรง รากกำลังเดินดีเลยนะรากกำลังเดินดีเลยนะครับ ก็จะปลูกกันให้ดูอย่างนี้นะครับบรรยากาศ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งที่อากาศหนาวนะครับ ลมแรงเนาะอากาศหนาวเนาะ นะครับแล้วก็ แต่มีแดด อย่ารากดีรากดีนะรากเดินดี รากขาวๆรากเดินดีครับอ่ะเอาเลย ทุกท่านเห็นเป็นพันหนามดำนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเซตนี้เนาะ แล้วก็เลี้ยงกันยาวๆครับเลี้ยงลืมอ่ะใช้คำว่าเลี้ยงลืมแล้วกันนะครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็ ถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่ก็เห็นผมโพสต์ขายว่านั้นนะเอาตรงๆนะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็จะเลี้ยงลืมๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเนี่ยกดให้ดีหน่อย
เดี๋ยว
อย่าปาดนะ สูงเกิน ถอนรากดู นี่นะครับตุ้มดีโอเคป่ะ ตรงยัง นี่แบบนี้ครับให้ดูกัน ทำงาน เพราะฉะนั้นการผลิต ทุเรียนเข่งเนี่ยนะครับนอกจาก9,000ที่เราจะมาใช้ต้องแท้แล้วเนี่ยนะ แล้วก็มีศักยภาพแล้วพร้อมที่จะลงแล้วเนี่ย คือวัตถุดิบเนี่ยการผลิตเนี่ยมันก็เข่งมันก็ไม่ได้ถูกเข่งนี้มันประมาณกี่บาทเนี่ย เกือบร้อยป่ะ ไม่ถึงนะ ประมาณ 30-40 บาทเนาะประมาณ 30-40 บาทเนาะแล้วคุณดูนะครับว่าดินเนี่ยเราก็ต้องใช้ดินเนาะแล้วเราต้องซื้อแกลบด้วยนะ คือหลายคนเนี่ยมาโทรมาถามผมครับอยากได้เมื่อวานก็มีเจ้าหนึ่งมีหลายเจ้ามากเลยผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคือมิจฉาชีพนะครับช่วงนี้ ก็ชอบใช้คำว่าทุเรียนต้นแคะ ทุเรียนต้นแคะเมื่อวานมีเจ้าหนึ่งครับโทรหาผมอยากได้มูซังคิงแคะ ผมก็ นิ่งแล้วผมก็ขายนะแต่ผมไม่ได้ขายแคะนะครับผมขายมูซังคิง ผมก็เลยบอกว่างั้นถ้าพี่อยากได้มูซังคิงเนี่ยเดี๋ยวผมให้น้องทีมงานผมโทรไป สักพักก็โทร ทีมงานผมก็แจ้งกลับมาครับว่าอยากได้มูซังคิงเข่ง135 บาท เข่ง135 บาทผมพูดเลยนะเพื่อนสมาชิก ถ้าทุกท่านเห็นตรงนี้นะ ผมไม่ต้องเปลี่ยนลงเข่งหรอกไอ้100 กว่าบาทเนี่ยผมก็ขายได้แล้วกับพันหนามดำกับมูซังคิงเนี่ยนะครับอยู่ในถุงมันก็100 กว่าบาทแล้วนะครับ เพราะแล้วลงเข่งด้วยเนี่ยนะ135 บาทเนี่ยผมพูดเลยนะ มันไม่ make sense เลยนะครับมันมิจฉาชีพชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับแค่ค่าการผลิตค่าดินค่า และค่าฝีมือค่าแรงงานค่าเลี้ยงดูค่ากว่ารากจะเต็มเข่งนะครับ ขาย100 กว่าบาทเนี่ยผมพูดเลยนะครับว่ามันไม่ make sense นะครับเพื่อนสมาชิกระวังด้วยนะผมเข้าใจว่าหลายคนเนี่ย โดนคำการตลาดคำ marketing ของมิจฉาชีพต้องบอกว่ามิจฉาชีพเนี่ย marketing ด้วยความผมเป็นนักการตลาดคนหนึ่งนะครับ ผมรู้เลยว่าคำพวกนี้เป็นคำ marketing สำหรับขายของออนไลน์อยู่แล้วนะครับขายของออนไลน์ ซึ่งการใช้คำพวกนี้มันเป็นคำหลอกลวงต้นแคะต้นเตี้ยปลูกปีเดียวได้กินลูก ปลูกง่ายโตไวทนแล้ง ไม่ต้องรดน้ำนะครับ คำอะไรที่มันรู้สึกว่าง่ายนะครับ มันเป็นคำ marketing นะครับแต่ถ้าคุณเอาไปขายเสื้อผ้าไปขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย มันก็น่าซื้อนะ แต่เอามาขายต้นไม้เนี่ยด้วยความเป็นลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนี่ยครับคำพวกนี้ผมไม่เคยจะใช้คำเป็นคำในคำขายของเราเลยนะครับเพราะเราต้องขายบนความจริงนะครับขายบนความจริง และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เรา ก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนสมาชิกเกษตรแปลงใหญ่เยอะนะครับผมไปขายงั้นก็ เพื่อทำยอดขายอะไรแบบนั้นนี่ผมโดนเพื่อนสมาชิกเกษตรแปลงใหญ่บ่นตายเลยครับไม่ได้บ่นอย่างเดียวนะแบรนด์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขายสินค้าเนี่ยเราขายบนความจริงครับว่าสินค้าเกษตรเนี่ยมันไม่มีทางลัดนะครับเพื่อนสมาชิกทางลัดมีอย่างเดียวคือคุณจะซื้อไซส์ใหญ่ขึ้นเพื่อลดเวลาการเพาะปลูกนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนสมาชิกหลายคนก็ถามโทรมาเบอร์ผมผมก็ไม่รู้ทำไมมันติดเบอร์ผมเหมือนกันนะ ไอ้ทุเรียนต้นแคสผมก็ถามว่าเพื่อนสมาชิกมาไงมิจฉาชีพมันหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ยมันเอาเบอร์ผม เนี่ยไปหลอกลวงคุณปะเนี่ยนะครับผมก็จะ search แต่ผมก็เข้าใจว่า เวลาหลายท่านค้นหาใน Google นะครับหลายท่านก็จะเจอเราอยู่แล้วนะครับว่า อยากได้ทุเรียนต้นแคะแต่ด้วยความที่เวลา Google มัน search เนี่ยมันก็จะหาคนที่ขายกล้าพันธุ์ทุเรียนนะครับขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆซึ่งเราเนี่ยก็จะหาค้นเจอได้ใน Google เป็นอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายคนก็ เขาเวลาโทรถามผมมีทุเรียนต้นแคะไหมผมบอกไม่มีอ่ะพี่มันเป็นมิจฉาชีพนะครับเป็นมิจฉาชีพคุณดูผมผลิตดิ เนี่ยผมต้องแกบก็ต้องซื้อดินก็ต้องซื้อ แรงงานก็ต้องมีผลิตเข่งก็ต้องซื้อเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงน้ำก็ต้องลดไฟก็ต้องจ่ายค่าน้ำก็ต้องค่าน้ำไม่ได้ค่าน้ำไม่ได้จ่ายค่าน้ำเป็นสระ ค่าปุ๋ยก็ต้องจ่ายค่ายาก็ต้องจ่าย135 บาทขายได้ไหม ขายไม่ได้นะครับไอ้135 บาทเนี่ยไอ้100 กว่าบาทเนี่ยผมต้องอยู่ถุงดำนะ มันต้องถุงดำแต่อยู่ตรงนี้มันขายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ระวังกันนิดนึงครับแต่ที่ผมพูดในไลน์นะครับพูดในไลน์เนาะ ทุกท่านเห็นบรรยากาศนะว่าเราต้องตากแดดตากได้เลยพวกเนี้ยนะครับ ดูค่ายกค่าแรงงานค่าน้ำมันค่าขนย้ายค่าจัดเรียง นะครับเพื่อนสมาชิกแล้ว ให้ดูนะหลายท่านก็แบบโห มิจฉาชีพโดนแบบมิจฉาชีพหลอกมาเต็มๆเลย100 กว่าบาทเองเนี่ยมีโพสต์อยู่ แม้กระทั่งผมเตือนนะแม้กระทั่งผมเตือนนะครับ ผมเตือนว่ามันไม่มีพี่มิจฉาชีพนะ accept นะว่าโอเคครับทราบค่ะ รับทราบแต่เพื่อนสมาชิกเชื่อไหม เขาโทรปุ๊บนะยังไม่ทันแป๊บเดียวเขาโทรกลับมาหาผมอีกแล้วเพราะด้วยความที่เบอร์ผมมันจะมีเบอร์แอดมินเบอร์ลุงหมูเบอร์ป้าตุ้ยเนาะแต่เบอร์ท่านทั้งสองเขาไม่ได้รับเนี่ย เบอร์แล้วสองเบอร์นี้ก็จะ forward มาหาผมก็เข้าผมอีกครับผมบอกมันไม่มีพี่ คือคนที่บอกว่าอยากได้ทุเรียนต้นแค่ต้นเตี้ยเนี่ยนะคือ มันเขาเรียกว่า mindset เลยนะ mindset คิดว่ามีมันต้องใช่นะครับผมบอกว่าทุเรียนต้นเตี้ยไม่มีนะพี่มันต้องตัดยอด พี่ลองมาดูใครก็ได้ก็ตัดยอดเนี่ยพี่จะเอาเท่าไหร่เอา4 เมตรเอา4 เมตรครึ่งเอา5 เมตรเอา6 เมตร7 เมตร ต้องตัดยอดครับพี่ทุเรียนเป็นไม้สูงใหญ่นะครับต้นเตี้ยมันไม่ใช่มังคุดเสียบยอดนะ ถ้ามังคุดเสียบยอดต้นเตี้ยเนี่ยผมเชื่อนะครับผมบอกได้ว่ามีมังคุดเสียบยอดและเตี้ยแน่นอนออกลูกเนี่ยครับ แต่ถ้าทุเรียนเนี่ย รายนี้ถือว่าเป็นการเตือนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมผลิตให้ดูนะครับจุดนี้เราผลิตขาย แล้วก็กว่าจะลากเดินหมายความว่าถ้าผมขายเนี่ยนะผมต้องหิ้วต้นได้แล้วนะ หมายความว่าลากสมบูรณ์พร้อมปลูกเนี่ยนะครับ มันก็จะพร้อมปลูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นผลิตแบบนี้มันไม่ได้ขายได้เลยนะครับเลี้ยงนานครับเลี้ยงเป็นแบบครึ่งปีได้มั้ง6 เดือน7 เดือน8 เดือนนะครับเพื่อนสมาชิก บางต้นก็อาจเป็นปีนะครับกว่าจะขายได้รุ่นหนึ่งอ่ะเนาะ ขายได้รุ่นหนึ่งก็กว่าจะผลิตสินค้า ให้ตอบรับกับความต้องการของลูกค้าแต่ละรุ่นนี่มันใช้เวลาครับกับต้นไม้นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่คือ หนามดำเนาะสีนะครับอันนี้ก็แปลง ที่ไลฟ์สดปลูกรุ่นมหึมาเนี่ยรุ่นใหญ่นะครับไม้เข่งเนี่ยมีขายอยู่ทางนู้นนะครับ ปลูกให้ดูเนี่ยครับไม้เข่ง ก็โตดีนะครับโตดี ใหญ่ดีนะครับ นี่ก็คุมฟาง นะครับ คือปลูกทุเรียนเนี่ยมันแล้วแต่เทคนิคนะครับมันไม่มีสูตรตายตัวถ้าสูตรผมบอกทุกคนเสมอนะทุกคนจะถามผมมีสูตรไหม ผมบอกไม่มีสูตรหรอกพี่ทุเรียนน่ะถ้าคำว่าสูตรเนี่ยนะถ้าผมใช้1ผลลัพธ์ออก1พี่ใช้1ผลลัพธ์พี่ต้องออก1แต่ละ location นี่เหมือนกันผมก็จะบอกว่าใช้คำว่าเป็นเทคนิคพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสวนเนี่ยเทคนิคมันจะเยอะมากเลยครับเทคนิคจะเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นทุกท่านอาจจะมีเทคนิคส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้เอ๊ะทำไมไม่เหมือนกันมันเป็นเทคนิคครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับบางพื้นที่ในป่าแปลงของเราเนี่ย ต้องบอกว่าลุงหมูต้นไม้เรามีแปลงสวนทุเรียนเยอะมากนะครับ ซึ่งอยู่ในโลนคนละ location เยอะมากนะครับทั้งดินทรายทั้ง ภาวะมีการดินเค็มโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับทั้งอย่างเงี้ยก็อยู่ใกล้ตัวอย่างแปลงพวกนี้อยู่ใกล้ตัวใกล้ตาดูง่าย นะครับก็งามหน่อยแปลงไหนไกลตาห่างแป๊บๆก็เอาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สนใจก็ ต้องเรียกว่าเทคนิคนะเพราะว่า เราเนี่ยจะมีเรียกว่า คำแนะนำได้มากมายเพราะว่าแต่ละแปลงเราเนี่ยโหหินหินทั้งนั้นเลยครับแต่ละที่ บางแปลงนี่ติดเรียกว่าติดทะเลใกล้เค็มเนี่ยโห บูกันน่าดูครับบูกันน่าดูนะครับแต่ต้องอยู่บนภาวะที่อยู่บน accept บนความเข้าใจนะครับ แต่ถ้าแบบเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็อยู่ใน location ที่ดีอยู่แล้วนะครับอย่างเงี้ยอย่างลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนี่ยถามว่าดีไหมก็ไม่ใช่โซนที่ดีที่สุดแต่ก็อยู่บนความเข้าใจของเรานะครับหลายท่านก็ปลูกสวยดีนะครับ นี่อันนี้เอารถซาเล้งนะ
ใช่
นี่นะครับ นี่ก็จะเลี้ยงโตไปเรื่อยนะครับ เลี้ยงไปเรื่อย ใครสนใจปลูกโอฉีก็มาดูได้ครับมีรุ่นจำหน่ายอยู่แต่รุ่นนี้ผมเป็นรุ่นที่ผม กักไว้ลงเข่งนะครับ ทุกท่านเห็นวันนี้ก็ กว่าผมจะขายเนี่ยกระทมหัวแล้วครับกว่าผมจะขายกระทมหัวแล้วไม่ใช่ไซส์นี้หรอกครับ อีกนานอีกนานนะครับอีกนาน ตอนนี้เรามี หมอนทองนะครับถ้าใครสนใจปลูกหมอนทองเนี่ยเรามีเยอะมากครับมีหลายรุ่นหลายราคานะครับหลักร้อย200 250 150 300 350อยากได้ใหญ่ก็มีหลายรุ่นครับหรืออยากจะได้ทุเรียนเข่งก็มีหลายราคานะครับเพราะว่าทุเรียนเข่งก็จะปิดป้ายราคาไว้นะครับปิดป้ายราคาไว้ ถ้าสนใจมาดูได้วันนี้เรามีขึ้นกล้าพันธุ์ทุเรียน 400-500 ต้นเหมือนกันครับไปส่งเพื่อนสมาชิกที่อะไรนะกาฬสินธุ์ปะ น่าจะกาฬสินธุ์ถ้าจำไม่ผิด ถูกไหมวันนี้ กาฬสินธุ์ถ้าผมดูบินไม่ผิดนะน่าจะกาฬสินธุ์เดี๋ยวนี้จะมีขึ้นต้นเหมือนกันครับก็มีมูซังคิงมีหนามดำแล้วก็มีหมอนทองเกือบ500 ต้น ไปกาฬสินธุ์ครับก็ อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่ตั้งใจมาหาเรานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยส่งหลายท่านนะครับก็สินค้ามีเปิดพร้อมจำหน่ายทุกวันนะครับแล้วก็ผลิตจริง ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับก็คือให้ดูแหละว่าเรามีผลิตจริงนะครับเราไม่ได้ซื้อมาขายไปเนาะ ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายโดยตรงนะครับไม้เข่งไม้อะไรพวกนี้ไม้ถุงผลิตให้ดูหมดนะครับ ทางนู้นเนี่ยมองไปมุมตรงนิ้วปลายนิ้วผมเนี่ยก็มีเปลี่ยนถุงกันอยู่ทางนู้นนะครับทางนู้นอีกโซนหนึ่ง เข้าซอยไหนอะ ทางนู้นเปล่า หกเดี๋ยวหกหน้าบ้าน
มัน ไป
เดี๋ยวมันหก นี่นะครับไปแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูกันเลยดีกว่า เขาขับผมเดิน ก็โซนนี้เราจัดแปลงไว้ใหม่แล้วครับก็เดี๋ยวไว้ตรงหลังปั๊มน้ำมันนะครับเป็นโซนหลังปั๊มน้ำมันที่ทำไว้ คือเรียกว่าจะเลี้ยงแบบระบบปิดครับระบบปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลงนี้ก็จะไม่ใช่ใครจะเข้ามาเดินได้เพราะว่าผมจะปิดตายเลยนะครับแล้วก็ เข้าได้อย่างเดียวคือตอนรดน้ำดูหัวเหวี่ยงพ่นยาใส่ปุ๋ยแค่นั้นนะครับ เซ็ตเข่ง100เข่ง นะครับยังเหลืออยู่นะครับ100เข่ง120,000เนี่ยยังเหลืออยู่นะครับจากเข่งละ 2,500 นี่เซตนี้ เซตใหญ่ยังเหลืออยู่เซตหนึ่งนะ เผื่อเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจไม้เข่งนะครับ รุ่นโตๆยังเหลือให้ได้อีกเซตหนึ่ง เนี่ยเดินอย่างนี้นะเดินให้ดูกันนะครับเดินให้ดูกัน สวยรุ่นนี้สวยครับรุ่นนี้สวย เดี๋ยวพาเดินดูนะครับก็ชมกันไปเรื่อยๆนะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแบบเรียวๆนะบนมือถือ นะครับ หมอนทองกิ่งข้าง นะครับ เซตนี้ขายไปแล้วกั้นเชือกแล้วครับเซตนี้กั้นเชือกแล้ว อันนี้ก็จะไปที่ ไปที่ไหนนะผมจำไม่ได้ทั้งนั้น อ๋อไปสีเทพไปสีเทพครับแต่อันนี้จะไปเซตนี้จะไปสีเทพ โอเคเซตนี้จะไปสีเทพครับ แล้วก็มีจำหน่ายอยู่ครับก็มี100 กว่าบาท200 200พวกนี้ครับ200เนี่ยครับกิ่งข้าง200 250อยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาเดินกว้างๆกันนิดนึงนะครับ ก็ถือว่ากำลังสวยนะครับก็กำลังปลูกนะครับแล้วก็ ราคาไม่ได้ดุดันแรงอะไรนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้ผลิตนะครับราคา ก็เรียกว่าเบียดเบียนราคาส่งเลยนะครับ อันนี้หมอนทองกระโดง หมอนทองกิ่งข้างนะครับ นี่กระโดงเพียบเลยนะครับอันนี้ก็ ใช้เยอะๆก็ถูกนะอันนี้ผมบอกราคาไปคร่าวๆก็300 350นะครับ แล้วก็ถ้าใช้เยอะก็เหลือลดมาเยอะอยู่แล้วครับถ้ามีปริมาณให้ผมก็คุยกัน นะครับ200ก็มีนี่ไม้200นะครับ200 300อยู่ประมาณนี้ครับ250ถ้ารุ่นนี้นะครับ200 250 300ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็200 บาทกิ่งข้างนะครับ ให้ดูสวยๆหลายตัวนะครับ นี่ ก็ไม้จะวางนิ่งๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนสมาชิกมาซื้อเนี่ย มันก็จะเป็นไม้ที่ ไม่ได้มีเรื่องของการขนย้ายเพราะฉะนั้นมันจะไม่ช้ำนะครับ สวยๆงั้นเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ150 บาทเนี่ยครับ150 บาท แล้วก็รุ่น50 บาทที่ผมปักป้ายนี่ก็ใช้ไปเยอะนะ50 บาทเนี่ยครับเนี่ยทั้งล็อกเนี่ย50 บาท นี่ก็ไปเยอะแล้วครับ นี่ก็ถุงโตหน่อยนะครับ อันนี้ก็100เดียว150 200อยู่ประมาณนี้วันนี้ก็150 บาทนะครับ อันนี้ก็250 300 350อยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูเข่งนิดนึง เดี๋ยวนี้มีขึ้นต้นเดี๋ยวผมจะไลฟ์บรรยากาศให้ดูอีกทีนะครับก็เดี๋ยวว่าขึ้นเยอะอยู่นะครับแล้วก็ ลูกค้าได้ราคาดีด้วยนะครับเดี๋ยววันที่ไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้ดูว่าลูกค้า ได้ราคาดีแบบไหนนะครับก็ จากต้นละ354 350นี่ลูกค้าได้ไปราคาถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมให้ไปเพียง250 บาทเอง250 บาทเองเดี๋ยวพาดูเพราะว่าซื้อเยอะ ซื้อวอลลุ่มเดี๋ยวพาเข้าไปดูนิดนึง ซื้อวอลลุ่มนะถ้าซื้อวอลลุ่มมาคุยกันนี่ อันนี้อยู่ที่350ถึง400นะครับ ลูกค้าซื้อผมวอลลุ่มเยอะนะครับ ผมให้ในราคาเพียง250 บาทเองคุณดูแล้วกันเนาะเนี่ยเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมียกขึ้นรถนะครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ใครยิ่งใช้เยอะยิ่งถูกนะผมบอกได้เลยพาดูตรงนี้เราจัด พื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข่งวางในนี้ปั๊มน้ำมันแล้วก็จะวาง โซนหลัก โซนนี้ก็เป็นโซนหนึ่งที่เดินแบบระบบท่อลอยไว้นะครับ อันนี้หนามดำนะครับ อันนี้ก็จะเคลียร์พื้นที่กวาดให้พร้อมนะครับ ตรงนี้ก็จะเลี้ยงแบบเลี้ยง แบบเลี้ยงยาวเลยนะครับเลี้ยงยาวเลยแล้วก็เดี๋ยวจะวางแบบ เพื่อเลี้ยงจัดจำหน่ายเลยนะครับ นี่ก็รอขายอยู่เหมือนกันตอนนี้หมอนทองครับสวยๆเลยดูดิ นะครับใช้เยอะมาคุยกันนะผมบอกเลยถ้าใช้น้อยผมก็บอก300 350นะครับ ใช้เยอะเนี่ยมันราคามันดีอยู่แล้วนะครับดูสวยไหม สวยกิ่งพุ่มกิ่งก้านดีหมดเลยครับเห็นไหม แล้วไม้แข็งปังเลยนะครับไม้แข็งปกเลยนะเห็นไหม เนี่ยไม้แข็งปกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปลูกเนี่ยโอ้โหพูดเลยว่า สุดยอดอะนะครับสุดยอดอะ ดูดิ อันนี้ก็อยู่ประมาณสัก350นะครับ350 บาทถือว่าไม่แพงเลยนะครับในราคาไม้เกรดนี้นะ ไม้เกรดนี้นะครับมาซื้อได้เลยแต่ถ้าใช้เยอะๆใช้หลายๆร้อยหลักพันเนี่ยมาคุยกันนะ มาคุยกันนะครับ เพราะว่าผมถือว่าคุณซื้อในวอลลุ่มจำนวนมากนะครับเดี๋ยวเขาจะเรียง แก้วทำถนน ใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้พ่นยาง่าย แล้วก็จะเอาเข่งตอนขนย้ายจะออกง่ายถนนประมาณนี้แหละใหญ่หน่อย แล้วก็อย่าวางติดสแลนนะยาย เว้นหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราเลี้ยงเผื่อไม้โตเลย เดี๋ยวเว้นสแลนไว้เลยนะครับ ก็จะเป็นโปร่งโล่งอย่างนี้นะครับสังเกตว่าจะขึ้นสูงเลยนะครับเป็นเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเลี้ยง ในระบบนิเวศที่เราสร้างมาเนี่ยแสงแดด มีแสงแดดนะครับเรียกแสงจัดนะ เลี้ยงแสงจัดนะครับเดี๋ยวไม้จะโตต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้เข้ามานานนี่เถาวัลย์ขึ้นเลยเนี่ย ไม่ได้เข้ามานานหรือมานาน ยายดึงเถาวัลย์ให้ผมหน่อยนะ ขึ้นหลังขึ้นสแลนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมพาดูรุ่นหนึ่งนะครับที่ขายไปแล้วนะครับมีลูกค้าเนี่ยซื้อผมไป เป็นไม้เข่งใหญ่ราคาดีด้วยเดี๋ยววันที่24น่าจะขึ้นถ้าจำไม่ผิด ซื้อไปหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปดูของข้างในก่อนเผื่อใครอยากจะซื้อดูดิ สวยไหมใหญ่ไหม สวยไหมใหญ่ไหมดูดิ โอ้เข่งแผงปังเลยดูดิต้นอวบ ยอดนี่กำลังปลูกเลยนะ กำลังปลูกเลยนะ ปลูกนี่คือแบบลากไปเดินที่เพื่อนสมาชิกเลยนะดูดิอั้นเลยอะ กำลังเลยอะ กำลังเลย อ่ะนี่ครับ นี่ก็โตหน่อยใครอยากได้โตๆนะ เขา350 400อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใช้เยอะมาคุยกัน นะครับ อันนี้ก็ย่อมหน่อยอันนี้ก็200ได้ครับ200ได้ รุ่นนี้ครับขายไปแล้วนะครับรุ่นนี้ขายไปแล้ว รอมาขนนะครับ200กว่าต้น200ต้นนะครับซึ่งผมเคยบอกโปรโมชั่นไปแล้วว่าใครซื้อผมเนี่ยผมจะ แถมเบญจพรรณให้อีก100ต้น สำหรับเซตนี้ ซึ่งเบญจพรรณผมแถมนะเดี๋ยวมาให้ดู นี่ครับ อย่างนี้ครับผมแถมอะนะครับ เอาไปปลูกได้เลยใหญ่ๆ เอาไปทำเงินได้เลย ส่วนเซตนี้ รอส่งอย่างเดียวเพราะว่าขายแล้วนะครับ โอ้โห ล็อตนี้เป็นล็อตที่สนใจมากนะครับเปิดปุ๊บเนี่ยนะแป๊บเดียวเองลูกค้าโทรคุยกับผมเนี่ยนะ ไม่ถึง5นาทีครับ ตัดสินใจซื้อเลย นะครับเพราะว่าเวลาผมขายผมไลฟ์สดเนาะอย่างนี้ทุกท่านเห็นนะผมไลฟ์สดผมขายของจริงนะครับ ขายของจริงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอขึ้นอย่างเดียวดูคุณดูนะไอ้เสาไฟ6เมตรนะ เสา6เมตรนะ ต้นไม้นี่จะยันสแลนอยู่แล้ว ผมให้5เมตรอะสแลนหย่อนมา5เมตร ต้นไม้นี่จะยันสแลนอยู่แล้วเห็นไหม หน่อยเดียวเอง3 เมตรกว่าๆนะครับ3เมตร4เมตรอะผมบอกได้เลยเนี่ยดูดิ ถ้าเสาไฟ6เมตรหรือว่าสลิงหย่อนหน่อยนึง ผมตีต่ำๆก็5เมตร จะติดแล้วนานต้นนู้นเนี่ยเห็นไหมตรงปลายนี้ผมเนี่ยจะยันสแลนอยู่ละ โอเคตรงนี้ก็มีเยอะครับใครที่สนใจผม เราพร้อมจำหน่ายนะผมใช้คำว่าเราพร้อมจำหน่ายแล้วกันนะครับเราพร้อมจำหน่ายแล้วกันนะครับ สวนเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด สวนเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นตามเวลา ทำการของพนักงานนะครับ ก็สามารถนะมาได้เลยนะ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้พร้อมจำหน่ายทุกท่านนะครับ เนี่ยสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวล็อตนี้ก็ไปอีกประมาณ 400-500 ต้น แล้วคนที่ซื้อผมเนี่ยนะ ได้ไปแค่250 บาทเอง นี่คุณเห็นอย่างเงี้ย250 บาทเอง เพราะว่าซื้อเยอะ ซื้อ volume นะครับซื้อ volume ผมก็ให้ราคา volume ไปนะแต่ถ้าซื้อน้อยๆผมก็ขอราคา ปกตินะหรือว่าซื้อเยอะขึ้นมาหน่อยนึงอาจจะลดให้เยอะนิดนึงแต่ถ้าซื้อเยอะๆหลักหลายร้อยหลักพันเนี่ยโอ้ยผมบอกได้เลยครับว่า ราคาโคตรดีราคาโคตรดีนะครับ สวยแข็งแรงพุ่มกลาง ยอดเดินดีกำลังปลูกเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ดู คลิปนี้นะครับไลฟ์นี้นะเพราะว่า ถือว่าโชว์ของให้ดูแล้วกันคือไม้เนี่ย รอเจ้าของเลย สินค้าเนี่ยรอเจ้าของเลยนะครับรอเจ้าของเลยว่าคุณอยากได้ไซส์ไหนประมาณไหนเนี่ยมาคุยกันได้ครับเพราะว่าเรามีไม้หลายรุ่น แต่ถ้ารุ่นโตเราก็ไม่ได้แพงครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มเวลาประหยัดเงินประหยัดเวลาครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้ไลฟ์นี้จากสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้สนใจก็โทรมาที่เบอร์ผมครับ ผมบอกช้าๆเนาะ 089 939 2635 อีกครั้งนะครับ 089 939 2635 ครับเราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวถ้าอยากจะมาสวนคุณพิมพ์ใน Google เลยครับ Google Map แผนที่ว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ สำนักงานใหญ่ครับผมไลฟ์อยู่ที่สำนักงานใหญ่ขอบคุณทุกท่านที่ดู ไลฟ์นี้คลิปนี้สวัสดีครับ